ไปถามพวกก้าวถลาย ถามว่าไงถามว่าทำไมลงพวกนี้ลงพื้นที่ไปชาวบ้าน เขาก็ไปถามบอกว่าอยากจะให้พรรคเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ทำไมถึงไม่ยอมถอย112เพื่อจะได้จัดตั้งรัฐบาลทำไมชาวบ้านถามจริงๆ <coughs> แหล่งกล่าวชาว กล่าวว่ามันมีพวกเสื้อส้มลงพื้นที่ แล้วชาวบ้านก็ไปถาม ทำไมถึงไม่จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เขาบอกให้ถอย112มันจะได้ไม่เป็นเงื่อนไขเรื่องทางด้านการปกครอง ซึ่งมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย ทำไมถึงไม่ถอย เราต้องจัดตั้งรัฐบาลสิถอยเรื่องนึงเพื่อเอาเรื่องของประชาชนมา ก็มีพวกก้าวถลายตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไร ตอบว่ามันเป็นความฝันของมวลชน ดูวาทกรรมเท่ไหม <coughs> มันเป็นความฝันของมวลชน ไอคนตอบนี่ก็รู้สึกเท่มากเลย โอ้ยวาทกรรมความฝันของมวลชนว่าสัน กะว่าตอบ ให้หายอยากแล้วก็เดินจาก ไป ประมาณนี้นะปรากฏพอตอบว่าเป็นความฝันของมวลชนเท่านั้นแหละ <coughs> นะคะ ยังไม่ทันจาก ประชาชนที่อยู่ตรงนั้นกระชากคอมาถามว่า มวลชนกลุ่มไหน อะไรก็อ้างมวลชนแล้วมวลชนกลุ่มไหนมวลชนกลุ่มไหนมันมีกี่คนที่อยากจะให้แก้112เนี่ยให้ยกเลิก112อ่ะมวลชนกลุ่มไหนและมันมีกี่คนและพวกผมเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนหรือไงแล้วพวกผมเนี่ยไม่ต้องเห็นหัวกันหรือไงเห็นหัวแต่มวลชนบางกลุ่มบางคนมวลชนกลุ่มไหนซะก่อนแล้วมันเป็นความฝันแล้วพวกผมไม่มีสิทธิ์ฝันหรือไงฮะแล้วพวกผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ฝันในการที่จะได้เบี้ยผู้ชรา 3,000 บาทต่อเดือนหรือไงแล้วพวกผมไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฝันได้นะรายวัน450 บาทหรือไงแล้วพวกผมเนี่ยจะเกิดลูกเกิดหลานไม่ต้องมีความฝันในการที่จะได้เงินที่จะตามที่คุณหาเสียง 1,200 บาทสำหรับเด็กแรกเกิดหรือไง พวกผมมีสิทธิ์ในการที่จะฝันตามที่พวกคุณเนี่ยเอามาให้พวกผมมีความหวังเอามาให้พวกผมมีความฝันแล้วทำไมพวกผมไม่ใช่ประชาชนแล้วฝันของพวกผมนี่ไม่ต้องดูหรือไง อยากรู้จักประชาชนคนนั้นจริงๆมีคนเล่าให้ฟัง มีคนไป บางเขตมีคนไป ดีเฟนประชาชนเขาก็ แสดงออกของเขา นะแสดงออกของเขา ก็จริงอย่างที่เขาว่า ทำไม ประชาชนมีแค่พวกมึงเหรอ แล้วทำไมความฝันมีแค่พวกมึงฝันได้อะ แล้วทำไมประชาชนคนอื่นๆเขาไม่มีความฝันกันเหรอแล้วประชาชนคนอื่นๆเขาไม่ต้องฝันอะไรกันเหรอ แล้วประชาชน ฮะ ทุกๆคนเขาฝันที่จะไปยกเลิก112เหมือนมึงเหรอ มันเป็นความฝันของมึงหรือเป็นความฝันของประชาชนไอ้112ที่จะต้องไปยกเลิกเนี่ยเป็นความฝันของพวกมึง เป็นความหวังของพวกมึงหรือเป็นฝันของประชาชนหรือเป็นความหวังของประชาชน ไม่มีใครตอบเรื่องนี้ ส่วนไอ้กรณีที่ไปสร้างวัฒนกรรมอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เกือบโดนหยุมหัวมันก็รีบขี่รถออกไปเลย <laughs> มันก็รีบขี่รถออกไปเลย